พี่น้องครับได้ปลาค่อตัวงามอยู่เลย เพราะว่ามันถึงตายครับผม โฟมเหมือนสี่เลยครับ สวัสดีครับผมพี่น้องครับมาเจอกันอีกแล้วครับ คลิปไส้เบ็ดครับผม โอ้น้ำลดลงหลายตัวนี้ แถวนี้ ช่วงว่าหันมันขึ้นครับ ครับผม เบ็ดโฟมมาอีกแล้วครับ หลังจากที่เราไปใส่ เบ็ด เหยื่อเขียดมา น้ำน้อยๆยังสี่มันจะมีป่าบ่เนาะ ลองมึงครับผม แต่ว่าคือจังมีห้อยคนมาใส่พี่น้อง น้ำข่างทางครับ บ่ต้องห่วงพี่น้องเบ็ดโฟมเฮา ใส่ง่ายๆ ถิ่มเลยครับ เดี๋ยวจะใส่น้ำข่างทางตรงไปนี่แหละ น้ำกำลังพอดีเลย ไปครับผมลุย มีร่องรอยคนมาใส่แล้วพี่น้องครับ มีห้อยคนมาแหวกใส่ น้ำข่างทางครับ ลองดู ห้อยป่าผมมากลางมอง ที่น้ำท่วมหมดเลยครับนี่ น้ำท่วมกันแถวนี้หมดเลย โอ้ยเบ็ดลังนี่บ่ทันสมอยู่ มึง ตั้งแต่คลิปพุ่นละ คลิปที่เบ็ดง่างพุ่นละ เอาไปซ่อมไหมครับ ปลาเค็งน้อยหลายหลาย ตอดเหยื่อบักคัก ถิ่มลงไปบ่พอข้าวเหยื่อเหมือดสองหลังล่ะพี่น้อง เดี๋ยวเท่า นี่น้ำขางทางมานี่ นี่จะห้อยคนใส่ครับผม ปลาดึงเหรอครับเห็นว่า ปลาเค็งหน่อยดึงเหรอ เสียบเงี้ยคู่หลังแถมแรง อยู่บ่ โอ้ ผมใส่สองฟังเลย นี่ ห้อยข้าเจ้าแหวกใส่ เหยื่อเขียดวะครับใส่จังสิ บ่เป็นหยัง เขาอาจสิบ่มันก็ได้ เดี๋ยวเรามาลุ้นเบิ่งของเขา โอ้ยหลากโฟมไปพุ่นละพี่น้อง โอ้ย เดี๋ยวมาแล้งกันมาเมือง ใส่ไว้ฟังนี่มันหลากไปพุ่นละ ต้นนี้ก็แตนเต็มอยู่นี่ ให้เขาเจ้าลงไปใส่ครับ ว่าหมึกหวานนี่ล่ะนี่ ไม่ เตียน นี่ผมเบ็ดผม โอ้ยแม่นี่หลีครับบ่ถอดหอดเบ็ดครับโอ้ยเมืองนี่ ถือปลาคอพร้อมพี่น้อง เอาซะเลย ไอ้ยะ ผู้ใดล่ะ <laughs> โอ้หมานเลยครับผม เขาเจ้าลืมถอนเบ็ด ปลากับบ่ตายเสยมาเงือดเถอะล่ะ เห็นบ่ครับ น้ำมันลง มึงเดี๋ยวอยู่มิลเดียวครับ อาจจะติดตั้งหมู่บ้านนี่แหละนี่ เบ็ดดวงน้อยๆ เจ้ามาใส่เอามาใส่ที่หลังเขา เห็นบ่ครับได้แล้ว ได้ตัวหนึ่ง ตั้งแต่เห็ดหยังอยู่ เอ๊ะเบ็ดดวงหน่อยเถอะ เบ็ดขั้นใหญ่ยังเบ็ดกบ เมื่อกี้หลังแถวนี้เหยื่อเบิด ไปพี่น้อง เดี๋ยวจังไดค่อยมายามมื้อแลงพุ่นล่ะครับ หมานแล้วตัวหนึ่ง ได้เบ็ดพร้อมหลังหนึ่ง เป็นไดครับ หมานบ่ ผู้ใดบ่ลืมกู้ เสร็จเลย ลืมกู้หลังถืกพร้อม <laughs> ไปครับพี่น้อง ปลาเต็มอยู่พี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีตอนทุ่มกว่าๆ โอ้ย ปลาเข็งน้อยหลายครับ กินเหยื่อหมดแล้วครับ หลังแรก ดีเสียบเหยื่อทุกหลังแท้ เบิ่งแล้ว ปลาเข็งน้อยหลาย เบิ่ง ใส่แล้วก็หมดสองหลังเลยไหม ตอนใส่เบ็ดแล้ว มันใส่ทันได้แล้วซ้ำ เหยื่อเบิดเหรอ ปลาน้อยมันหลายคักอยู่เดี๋ยวนี้ ปลาใหญ่กินบ่ทันครับผม เบิ่งเลยแบง โอ้ย ตกซ้ำขี้เดียน แมงกะหลาย บ่ถืกดอกพี่น้อง เดี๋ยวก็เสียบเหยื่อกันครับ คุบได้กบตัวหนึ่งพี่น้อง อยู่หม่องเบ็ดเฮา ปลาได้สามตัว นี่ตัวน้อยๆครับ บ่ถ่ายมึงมันตาย โอ้ย ขี้ลายคักอยู่ มานี่ เดี๋ยวถ้าลุ้นมึงมื้ออื่นเช้าครับ เสียบเหยื่อคู่หลังครับผม เมื่อยเลย เสียบเหยื่อหลายๆ เหยื่อหมดคู่หลังครับ ปลาเข็งน้อยเล่นเหยื่อหมดเลย ใครอยู่ได้กบไปป่นอยู่นี่ คู่เบา <laughs> เดี๋ยวจังใดกะหามาลุ้นมื้ออื่นครับ ว่าสิคือบ่ ยามมื้อคืนบ่คือพี่น้อง
เบ็ดหยัง
เบ็ดปลาครับ บ่คือเลย
ฮะ
บ่ได้
ไอ้เหี้ยหยัง
เหยื่อขี้เดียนครับ
บ่กินเลยเด้
บ่ สวัสดีตอนเช้าๆ พี่น้องครับ ตี 5 ครึ่งเด้ครับนี่ ผมออกมา ช่วงนี้ก็สิเริ่มมืดแล้วเด้อครับ ออกมากู้เบ็ด เพราะว่ามันใกล้สิเข้าหน้าหนาวแล้ว โอ้ หลังแรก เบิ่งปลาค่อ นี่ครับ เบ็ดโฟม มันตายครับ คืนบ่หมาน คืนได้ปลาสามตัว กบตัวหนึ่ง เอามาลุ้นมื้อเช้า เอามื้อเช้าครับ โอ้ย โฟมขาดซ้ำพี่น้อง เฮ้ย เหลือเครื่องเดียวโฟมเฮา หน้าหนาวมันก็จั่งซี้แหละครับ มันสิแจ้งช้า แล้วก็มืดไวครับผม จริงเขาก็ออกมาเวลาเก่าล่ะ ตี 5 ครึ่ง ช่วงว่าหันนี่แจ้งเลยครับ ตี 5 ครึ่ง เดี๋ยวนี้มืด อ้าว โดน ใช่ละตัวปลา โอ้ย เบิ่งพี่น้อง ตัวที่สอง เนื่องจากมันตายครับ เฮ็ดแดดเดียวก็แซ่บอยู่เด้ จะว่าไปของอีหยังแน่ นี่แหละครับ เป็นปัญหาเบ็ดโฟม ไม่โดน ขอเก็บก่อนพี่น้อง บ่ถืก ได้สี่ตัวเลยเด้อพี่น้องครับ มีแต่ปลาค่อ ทางนี้คือดึงคักแท้ อยู่บ่ โอ้ บ่อยู่พี่น้อง ดึงบักอย่างคัก แต่ละดวงเบ็ด อุ้ย เบ็ดหักครับผม พี่น้อง เบิ่งครับนี่ บ่ ดวงเบ็ดหักเลยครับ ปลาไหลแท้ พลาดแล้ว เบ็ดหักเลย จังแท้ ไปครับผม หลังนี้คือดึงครับพี่น้อง บ่ถืก ไม่ดึงบักอย่างคัก โอ้ เสียดายเบ็ดหัก ปลาค่อล้วนๆ สี่ตัวครับ ปลาไหลใหญ่เล่น เริ่มแจ้งแน่แล้ว บ่ถืก พี่น้องครับ ได้ปลาค่อตัวงามอยู่เลย แต่ว่ามันถึงตายครับผม โฟมเหมือนสี่แหละครับ เบ็ดคันแบบบ่ค่อยอยู่ ตัวที่ 5 ครับผม โอ้ย ใส่หมดแล้ว แถมยังใส่ มาใส่ซ้ำเขาเจ้าพร้อมเลย เขาเจ้าใส่ไปก่อนหน้านี้แล้ว เลย บ่ถือว่าดีแล้วครับพี่น้อง หมดแล้วครับพี่น้อง เบ็ดเฮา เบ็ดหักหลังหนึ่ง เสียดายครับ ปลาค่อห้าตัว ตายหมด นี่ครับ โตกำลังแดดเดียวเลย มืดวะ นี่ครับผม ผลงานเช้านี้ ไปเฮ็ดแดดเดียวพอดีแหละ ทอดกิน บ่ไหลบ่ได้เลยครับ เบ็ดหัก บรรยากาศยามเช้าๆครับ อีสานบ้านเฮา น้ำก็เริ่มลดลงมาแน่แล้วพี่น้อง ตะกี้จุพี้เลยเด้ น้ำติดถนนเลยเด้ เดี๋ยวนี้มันลดลงไปหลายแล้วครับ ฝนก็ห่างๆแล้วช่วงนี้ ถ้ามาอีกก็เต็มอีก ฝน คิดว่าฝนบ่ทันได้หมดง่ายหรอกครับ พุ้นละก็สิไปปลายเดือนตุลาพุ้นละ ฝนจั่งสิหมด ตรงนี้ก็ลุ้นน้ำท่วมไป หลายๆหม่อง หลายๆพื้นที่ก็น้ำท่วมแล้ว เป็นกำลังใจให้เด้อครับผม พี่น้อง พอผู้อยู่คุ้มๆ ปีนี้ฝนดี ที่ท่วมครับผม ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เข้ามาติดตามแล้วก็เข้ามาให้กำลังใจครับ มื้อแลงไปหมายใหม่ครับ ไปลุ้นนำกันเบิ่ง หมายใหม่ จะเป็นเบ็ดโฟมเลยนะครับ ช่วงนี้เพราะว่าเขียดบ่ได้ไปหาครับ มื้อแลงอาจสิไต่เขียดก็ได้ ไต่เบ็ด เขาก็งามคัก น้ำหลายมันยืดออกครับ เขา ไป กลับบ้าน 5 แต้ม พอได้อยู่ได้กินครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณหลายๆ